ช่วงรู้ไว้ใช่ว่า
สวัสดีค่ะ เจอกับครูภูนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำที่เรามักจะเขียนผิดนะคะ ซึ่งเป็นคำง่ายๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะคำว่ารสชาติ ไปดูกันนะคะว่ารสชาติคำที่ถูกต้องเขียนอย่างไร ค่ะคำว่ารสชาตินะคะคำที่ถูกต้องเราจะเขียนเป็นรอเรือสอเสือ ชอช้าง สระอา และตอเต่าสระอินั่นเองนะคะ แต่เรามักจะเขียนผิดเป็นคำว่า รสชาติ รอเรือ สอเสือ ชอช้าง สระอา แล้วก็ดอเด็กนั่นเองค่ะ ซึ่งคำนี้เป็นคำที่เขียนผิดนะคะคำที่ถูกต้องต้องคำว่ารสชาติแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะคำง่ายๆ ทุกคนก็เขียนได้ใช่ไหมคะ หรือหลักการจำง่ายๆก็คือชาติไทยนั่นเองนะคะ ก็คือเหมือนกับรสชาตินั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ครูภูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ